นี่ทำไมพี่โอเล่นเก่งทว่า วันนี้พี่โอเล่นเก่งมากเลยอ่ะ พี่ตังก็ชอบน้อง อันแน่ อันแน่อย่าทำน้องแรงนะลูกนะ ว้าอย่าทำน้องแรงสิ อย่าทำน้องแรงสิ อย่าทำน้องแรงสิ
ลูกแม่โอ้ลูกแม่ โอ้มันลูกจักเทือไว้ไงนะ
พี่ตังอยากเล่นกับพี่โอเหรอ พี่โอเล่นด้วยเนาะ พี่โอเล่นกับพี่ตังนะ พี่โอเล่นกับพี่ตังนะ โห ครั้งแรกเลยนะเนี่ย พี่ตังยอมเล่นกับพี่โอเนี่ย ดมดากโอทำไมอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวทำโอแรงแล้ว โอ้โห โอ้โห มีกระดิกกระดิกกระดิก มีกระดิกกระดิกกระดิกไปสิลูกไปเล่นกับพี่ตังแล้ว พี่โอจะไปไหนอะครับ พี่โอจะไปไหนอะลูก ไปเดินไปกับแม่แม่ไปแล้ว ไปแล้ว หมูหมูไปโน่นแล้วลูกไปเดินเดิน เดินเร็วๆ เดินเร็วๆโน่นไปที่เดิมโน่นไปไปฉี่ไป ไปเร็วๆ ตรงนี้มันที่ไหนอะ ทำไมมันมีร่องลงด้วยอะ โหมีดอกไม้ด้วยอะ เอาแล้วแว่นไปไหนอะแม่ แว่นไปไหนอะ ไป อุ้ยล้ม อุ้ย ระวังนะ
เอาแว่นน่ะเอาแว่นน่ะจะไปไหนอ่ะ
พี่แว่นจะไปไหนลูก ไปไหน น่ะมาเล่นกับน้องเดี๋ยวนี้เลยนะแว่นนะ พี่โอ้อย่าไปกินมั่วนะลูก จะเอาเหรอ พี่แว่นกลับอีกแล้วอ่ะ ไปละตะลุดตูดตูดไปละ พี่โอจะไปเล่นกับพี่ตังอ่ะ พี่ตังลงมาเล่นกับโอหน่อย พี่ตังมาเล่นกับโอหน่อยพี่ตัง พี่ตังลงมาเล่นกับน้องหน่อยลูก
เอ็นแน่ อันแน่ อันแน่
น่ะน่ะพี่โอจะเล่นกับพี่ตังแล้วอุ้ยอุ้ยอย่าคาบหัวน้องนะลูก พี่ตังอย่าทำโอแรงนะพี่ตัง พี่ตังอย่าทำโอแรงนะ
ให้แว่นเล่นน้ำเนี่ยได้อยู่บ่นี่แม่นก็มักเล่นคือกันเด้แว่นก็มักเล่นคือกันเด้เอ้ยตังว่าเล่นน้องแว่นแน่ล่ะเล่นตามเขาก็โอ้ยหนีดอกกู
โอ้โห
มาที่ล่ะ มาที่ละโอ มาที่ละโอจะเอากับเอ้ยบ่โอมาโลดโอมาโลดเอ้ยบ่ย่านดอก มึงโตน้อยๆนี่กูคาบชิดบาดเดียวแค่นั้นล่ะ
มันเราจะไปอมหัวน้อง นี่นั่นแน่นั่นแน่ พี่แว่นมาเล่นกับพี่ตังเร็วๆจะเอากับโอ้เหรอพี่ตังพี่ตังจะเอากับโอ้เหรอ
นี่ให้เล่นน้ำแน่กับบ่ได้เนาะนี่ตังกับโอ้ย
อุ้ยพี่โอทำอะไรอย่างนั้นอะลูก
อุ้ยพี่ตังจะเล่นกับใครกันแน่วะ พี่ตังจะเล่นกับใครวะ มีแต่คนอยากเล่นด้วยกับพี่ตังวะ เอาสิ มาที่ละโอ้มาเลยมาเลยมาเลยโอ้ ไงจะขาบข้อโอเชียดเลยนะ
อย่าทำโอ้แรงสิพี่ตัง โอ้เขากลัวอยู่นะ พี่แว่นไปกินดอกไม้ <laughs> พี่แว่นไปกินดอกไม้ทำไมลูกดูพี่เขาเล่นกันนะดูพี่เขาเล่นกันนะ ไปเล่นกับพี่ตังเร็วๆอ้าวพี่โอปีนทอง หงายทองปังงางเหรอวะตะเดี๋ยวเอา พี่แว่นเล่นด้วย
ไม่มีใครเล่นกับ
กับหนูแล้วลูก
โอ้โอ้โอ้ช่วยโอ้ด้วยช่วยโอ้ด้วย
ช่วยโอด้วยอ่ะพี่ตังอ่ะ พี่ตังอ่ะ
โอ้ my god
หญิงแว่นเนี่ยมาสิลูกมาเร็วๆมาเร็วๆโอ้ตรุตรุตรุ อันจ้านตัน
โอ้ไงหลัง
นะพี่โอเล่นกับพี่ตังอ่ะ เห็นไหม
นั่นนะพี่โอจัดการพี่ตังแล้วอ่ะเอาแว่นอยากเล่นน้ำแว่นนะแว่นอยากเล่นน้ำมา พี่โอไปไหนอะลูกไปหาพี่ตังเร็ว พี่ตังรออยู่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกินมั่วแล้วลูกวะ ไม่เอาไปหาพี่อ่ะ อุ้ยล้มล้ม <laughs> นู่น พี่ตังไปหาพี่แว่นแล้วนะเฮ้ยจะข้ามไปไหนอ่ะไอตัวเล็ก เอามาคืน
อย่าเอาไปขอ
นี่ขอ พี่แว่นไปทำอะไรตรงนั้น
พี่แว่นทำอะไรอะลูก เอา มันกินไม่ได้นะลูกนะ มันไม่ใช่ขี้วัวขี้วัวมันกินไม่ได้ลูก มันไม่ใช่ของกินออกมา ไปหาพี่โอ เล่นกันน่ะ พี่ตังไม่เล่นกับน้องเหรอลูก ให้เล่นน้ำแน่โอให้เล่นน้ำแน่เมื่อยหรอปะโอ ให้แว่นเล่นน้ำแน่โอ
โอ้ยังไม่เหนื่อยหรอก เล่นกับพี่ตังแค่แป๊บเดียวเอง แล้วแว่นจะไปไหนอ่ะ
แว่นก็สิหาเลาะแล้ว เอ้ยตังขึ้นนอนอยู่สูงแถววะ แล้วแว่นสิเล่นน้ำได้จังใดละวะ
ไปงั้นไปหาพี่ตังกัน พี่ตังนอนสูงใช่ปะ นอนสูงใช่ปะ นอนสูงใช่ปะ พี่แว่นขึ้นไปเลย
เฮ้ย ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ตังทำน้องแรงนะลูก มาสิ สองลุมหนึ่งเหรอ ลุมพี่โอเหรอ จะลุมพี่โอเหรอ พี่โอฉี่ก่อน ขอโอฉี่ก่อนได้ไหมอ่ะพี่ตัง เกาทำไมอ่ะ แน่แน่แน่บ่เล่นน้ำแว่นแม่นบ่ วันนี้น้อง เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะทุกคน ดูสิพี่แว่นคาบอะไรไปไม่รู้ นั่นๆไปเล่นกับพี่ๆเหรอเล่นกับน้องแล้ว น้อง ไปลุมพี่ตังเลย เร็วโอ้ยโอ้ยโอ้เจ็บนะพี่ตังพี่ตังอย่าทำโอ้แรงนะพี่ตัง อะไรเนี่ยอะไรคนนี้เนี่ยคนนี้ทำอะไรอ่ะคนนี้จะทำอะไรโอ้มันเจ็บมันเจ็บดูพี่โอ้นะไปเล่นน้องโอ้อย่ากัดน้องแรงนะลูก อย่าทำน้องแรงนะ แว่น นั่นๆไปเล่นกับพี่เขาสิ คนนั้นนะหาแต่ดอกไม้นะทุกคนอ้าวพี่โอทำอะไร อย่าทำน้องแรงนะลูก ไม่ได้เฮียนเนียงจักหน่อยอะป๊าป๊า มาหาโทษ ต่างเด้อ ตา ไปเล่นกับพี่เร็วๆช่วยพี่โอหน่อยเร็ว ช่วยโอหน่อย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว พากันไปไหนอะลูก พากันไปไหนแว่นกลับห้องอยู่แล้วเหรอแว่นไปเยอะล่ะ โอ้ยแว่นเนี่ยไม่ไหวเลย กลับอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยลงไปตรงนั้นไม่ได้นะแว่น แว่นขึ้นมาหาพี่โอเดี๋ยวนี้ พี่โอทำอะไรอ่ะ พี่โอไปไหนลูก โอมา โอมา โอ ไปขี้เหรอ ไปอื้อเหรอ ไปทำอะไร มาหาพี่ตังเร็วๆ เอาแว่นทำอะไรอะแว่นน่ะ แว่นทำอะไรอะแว่นน่ะ โอ้พี่แว่นอยากเล่นกับพี่ตังดูสิทุกคน ดูสิดูสิอันไหนโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยโอ้ยพี่ตังเล่นกับแว่นหน่อย แว่นมึงอยากเล่นน้ำเอื้อยชมแว่น แว่นก็อยากเล่นน้ำเอื้อยตังอยู่นั่นแล้วเอื้อยตังมาเล่นน้ำมา นั่น พ่อกูเล่นน้ำแล้วก็มาเล่นน้ำกูเนาะ เฮ้ย ออกมาจากตรงนั้นเลยนะแว่นน่ะแว่นไปกินดอกไม้ทำไม ไปเล่นกับพี่เขานนเล่นกับพี่ตังหนูลูกหนูนี่ชอบดอกไม้เหรอดูสินะเขาทำอะไรก็โอ้โหโอ้ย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 ไปไหนอะลูก อย่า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  หนูยังไม่นั่นโอ้ย ไปเลยอีอ้วนอีอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนอ้วนอ้วนอ๋อ กินอะไรเข้าไป กินแต่ดอกไม้อ่ะ ใช่ของกินที่ไหนล่ะ หนุนมาเล่นกับเขาเนี่ย พี่แว่น พี่แว่นไปเล่นกับน้องเร็ว เล่นกับน้องกับพี่เร็ว เห็นไหมอ่ะเขาเล่นกันสองคนน่ะมีความสุขจะตาย ดูสิ โหวันนี้ทำไมพี่โอเล่นเก่งทว่า วันนี้พี่โอเล่นเก่งมากเลยอ่ะพี่ตังก็ชอบน้อง อันแน่ อันแน่อย่าทำน้องแรงนะลูกนะ ว้าอย่าทำน้องแรงสิ อย่าทำน้องแรงสิ อย่าทำน้องแรงสิ ลูกแม่โอ้ลูกแม่ โอ้มาลูกจักเทือไว้ไงนะ เอ้ยก็บ่กล้าหยอกแค่มาลูกจักเทือ โอ้กลัวพี่ตังอ่ะ ให้แว่นเล่นน้ำแน่ให้แว่นเล่นน้ำแน่ แว่นมักกินตั้งแต่ กินอะไรอีก อุ้ยอีอ้วนนี่ ไปหาแม่เลยไป ไปอยู่กับยายเลยไป ทำอะไรกันนะเด็กๆสองคนนี้เนี่ย อุ้ยพี่โอชอบพี่ตัง อุ้ยพี่โอชอบพี่ตังอุ้ยอุ้ยขี่หัวพี่ตังแล้ววันนี้อุ้ยขี่หัวพี่ตัง พี่ตัง พี่ตัง กินนมพี่ตังดีกว่ากินนมพี่ตัง อย่าไปกินนมพี่ตังนะลูกพี่ตังพี่ตังไม่มีนมให้หนูกินนะ กินนมพี่ตังอ่ะกินปากพี่ตังดีกว่า อย่าทำโอ้ พี่ตังทำโอ้แรงอ่ะพี่ตังอ่ะ โอ้กลัวแล้ว แต่โอ้ก็ไม่กลัวพี่ตังหรอกพี่ตังจะมากัดคอโอ้ไม่ได้นะ ฮะแว่นมาแล้ว แว่นมาช่วยโอ้แล้ว แว่นช่วยโอ้หน่อยแว่น แว่นช่วยโอ้หน่อยแว่น แว่นช่วยโอ้หน่อยแว่นวะพี่ตังทำน้องแรงอ่ะ พี่ตังทำโอ้เลยโอ้หนูน้องกลัวหนูแล้วนะลูก น้องจะกัด หนูจะกัดน้องแรงนะลูก เอา โอ้จัดการพี่ตังคนนี้ละ เว้ยเว้ยเว้ย อย่าทำน้องแรงเว้ย มีแต่น้ำลายหนูแล้วน่ะ แว่นหาอะไรแว่น ไปลูกไป ไป ไปไปพอแล้ว เล่นกันเยอะเลยเดี๋ยวเหนื่อย ไปไปไปกินนมไปลูกไปอุ้ยหัวน้องเปียกเบิดตังเอ้ย กระช่างตัวตังไม่สนใจหรอกเฮ้ยมันอย่าเข้าไปในรูนะเว้ย อีหนูนี่ ไปไปไปลูกไป ตังอย่าทำน้องแรงนะลูก เดี๋ยว มาไปส่งพี่ก่อนไปส่งแว่นแล้วนะ พี่อ้อมา พี่ตังพาน้องมาลูก พอแล้วพอแล้วมันค่ำแล้ว พอแล้วก็แค่นี้ก่อนนะ ป้าโอปะ โอบอกพี่ๆหน่อยโอสวัสดีครับก่อนเร็ว เจอกับอ้อกับพี่แว่นได้ไหม ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ